สนามที่จะเปิดใหม่นะครับในเวอร์ชั่นล่าสุด นั่นคือสนาม Gucgas Supercross นะครับหรือว่าสนามของหัวหน้าป๊อปนั่นเอง เปิดให้ทดสอบสนามอย่างเป็นทางการวันแรกนะครับ ก็คือวันที่ 25 ธันวาคม วันคริสต์มาสอีก 1 วันถึง 2 วันที่จะถึงนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านนะครับ พบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอข่าวนะครับ สนามที่จะเปิดใหม่นะครับในเวอร์ชั่นล่าสุด นั่นคือสนาม Gucgas Supercross นะครับหรือว่าสนามของหัวหน้าป๊อปนั่นเอง อยู่ที่แยกเนินโมกนะครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ ได้ทำการปิดปรับปรุงไปนะครับ ช่วงโควิด ก็มีการปรับปรุงแล้วก็ได้ทำใหม่หมดเลยนะครับ เป็น all new คนที่ออกแบบนะครับทั้งหมดก็คืออาจารย์สยามเทียนเจริญผลคนเดิม ได้ออกแบบใหม่หมดครับ เนินใหม่หมดนะครับ ได้วางลายใหม่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมมาก เพราะว่าลายของสนามนะครับ ได้วางท่อน้ำไว้สปริงเกอร์ไว้ทำให้ต้องอยู่ลายเดิม แต่อาจจะมีแบบสลับสับเปลี่ยนบ้างเป็นบางมุมนะครับ จากที่ผมได้ดูมาตอนนี้เสร็จเรียบร้อย 100% แล้ว นะครับ สนามก็จะเป็นวิ่งสวนลายจากทางเดิมนะครับ ปกติเราจะเป็น วนทางขวานะครับ แต่ว่ารอบนี้จะเป็นวนซ้ายก็สลับ แล้วก็เหมือนวิ่งย้อนทางครับ แต่ว่าเปลี่ยนเนินใหม่ แล้วก็ย้ายระนาดย้ายเนินชุดนะครับ ให้มีความแตกต่างจากเดิม แต่ก็ยังคงลายรูปแบบเดิมไว้ สนามเนี่ยจากที่ดูนะครับค่อนข้างจะยาวมากนะครับ รอบนึงน่าจะประมาณ 1 นาทีนิดๆเลยถึง 1 นาทีครึ่งประมาณนั้นสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเป็นมือโปรน่าจะประมาณ นาทีนิดๆนะครับ นาทีประมาณ 10 วิ ซึ่งสนามนะครับหลังจากที่ได้ปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางหัวหน้าป๊อปนะครับจะเปิดให้ทดสอบสนามอย่างเป็นทางการวันแรกนะครับ ก็คือ Grand Opening ในวันที่ 25 ธันวาคมก็คือวันคริสต์มาสนะครับ ก็คือวันอีก 1 วันถึง 2 วันที่ถึงนี้ ทางผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ให้ FC แฟนคลับที่อยู่ในละแวกใกล้ๆสนามนะครับ อยู่เขตชลบุรีหรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับชลบุรีระยองจันทร์หรือว่าจากกรุงเทพไปก็ไม่ได้ไกลมาก นะครับ จะเปิดให้ทำการทดสอบสนามในช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็จะมีจัดกิจกรรมไหนๆเปิดสนามแล้วก็อยากมีคอนเทนต์เพิ่มเติมนะครับ หัวหน้าป๊อปก็มาปรึกษาผมนะครับว่าอยากจะ มีกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับ ผมก็เลยแนะนำเป็นการแข่งขัน meeting สนุกๆนะครับ ก็เป็น ร่วมแข่งขัน meeting ปล่อยตัวกัน แต่ไม่ได้มี gate start แบบแข่งขันจริง ๆ จังๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มีทั้งหมด 5 รุ่นนะครับที่ได้วางไว้ก็จะมีรุ่น Open นะครับก็คือใครขี่ก็ได้ Open แล้วก็มีรุ่นมือใหม่ นะครับ มีรุ่น VIP อายุ 30 ปีขึ้นไป มีรุ่น VIP 40 ปีขึ้นไป แล้วก็จะเป็นรุ่น 85 บวกกับมือใหม่ท้องถิ่นนะครับ เพราะว่า รถอาจจะไม่เยอะมากสำหรับรุ่นน้องๆ เพราะว่าในสัปดาห์นี้มีงานใหญ่ของเด็กๆนะครับที่กาญจนบุรี ก็เลยทำให้นักแข่งอาจจะไปแข่งทางนู้นกันหมดสำหรับเด็กๆน้องๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีเป็นพี่ๆ VIP แล้วก็พี่ๆมือใหม่แถวๆนั้นนะครับ จากครั้งก่อนหน้านี้ที่ได้เปิดสนามไป สมาชิกมาทดสอบกันค่อนข้างเยอะมาก 30-40 คันเลยนะครับ ก็ครั้งนี้หวังว่าน่าจะมากันเยอะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องโควิดยังมีอยู่นะครับ ก็ให้สวมแมสแล้วก็เว้นระยะห่างกัน ส่วนรายละเอียดการแข่งขันนะครับ จะสมัครฟรีทุกรุ่นเลย สมัครฟรีแล้วก็จะมีเป็นของรางวัลมอบให้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นอะไรนะครับ ก็ขออุบไว้ก่อนก็อาจจะเป็นของขวัญเหมือนวันคริสต์มาสแล้วก็เรามาแจกของรางวัลสนุกสนุกครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องเงินรางวัลเนี่ย ยังไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่า เพราะว่าเป็น meeting นะครับ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ก็ต้องรอติดตามกัน แต่อยากให้มาร่วมสนุกกันนะครับ เพราะว่าสนามค่อนข้างจะทำ safety แล้วก็ใหญ่มากเลยนะครับ งบประมาณน่าจะอยู่หลักแสนครับสำหรับการปรับปรุงครั้งนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็ฝากไว้ครับในวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับ วันคริสต์มาสก็มาร่วมสนุกกันได้ครับที่สนาม Gucgas Supercross นะครับอยู่ที่ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ รูปภาพคลิปนะครับ รูปแบบสนามการขับขี่ทดสอบ ก็คือทดสอบก่อนวันที่ 25 นะครับ คลิปก็คือวันที่ 23 นี่เองนะครับ เป็นการทดสอบครั้งแรกเลยก่อนที่จะเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ก็มีอาจารย์สยามไปทดสอบ มี โค้ชปอนนะครับ แล้วก็มีน้องๆนักแข่งแถวๆนั้น พี่ๆ VP แถวนั้นไปทดสอบนะครับ ไงเราก็ฝากไว้ด้วยครับ แล้วพบกันนะครับในวันที่ 25 นะครับ ผมเองก็จะไปทดสอบสนามด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชม FC ได้รับชมกัน นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมครับ พบกันนะครับในวันที่ 25 ครับ กับ SEVENONE ONLINE นะครับ ไปเปิดสนาม Gucgas Supercross ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ